คนส่วนใหญ่มักมองว่านี่คือภัยคุกคามเดียวที่สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาวจะนำพามาสู่มนุษยชาติได้ อย่างไรก็ตามงานวิจัยล่าสุดที่กำลังจะลงตีพิมพ์ในวารสารวิชาการกลับพบว่า แม้แต่การติดต่อสื่อสารเพื่อทักทายเชื่อมสัมพันธไมตรีกับเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ที่เป็นมิตร ก็อาจทำให้โลกปั่นป่วนและประสบหายนะจากวิกฤตความขัดแย้งในเวทีการเมืองระหว่างประเทศได้ หากชาติมหาอำนาจต่างแย่งกันเข้าครอบครองช่องทางสื่อสารนั้นไว้แต่เพียงผู้เดียว รายงานวิจัยดังกล่าวซึ่งขณะนี้เผยแพร่ทางคลังเอกสารวิชาการออนไลน์มีชื่อว่า ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์หากโครงการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาวประสบความสำเร็จ เขียนโดยนักวิทยาศาสตร์สามคนที่มีความคุ้นเคยกับองค์การนาซาเป็นอย่างดี นำโดยศาสตราจารย์เจสันทีไรท์จากมหาวิทยาลัยเพนซิเลียเสตของสหรัฐ รายงานวิจัยนี้สนับสนุนข้อสันนิษฐานของบทความ การค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาว ข้อควรพิจารณาว่าด้วยการเมืองสัจนิยม ซึ่งตีพิมพ์ในวารสารเดียวกันเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยงานวิจัยทั้งสองชิ้นมองว่าภัยคุกคามจากเอเลี่ยนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด และจะเกิดขึ้นจริงหากเริ่มมีการจับสัญญาณสื่อสารจากต่างดาวได้ ก็คือภัยความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งเป็นผลมาจากธรรมชาติที่เห็นแก่ตัวของมนุษย์นั่นเอง ทีมผู้วิจัยมองว่าอำนาจและผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมจากการเข้าผูกขาดช่องทางติดต่อสื่อสารกับเอเลี่ยน จะเป็นสิ่งจูงใจให้บรรดาชาติมหาอำนาจพยายามแย่งชิงเพื่อเข้าครอบครองช่องทางสื่อสารนั้นไว้แต่เพียงผู้เดียว เนื่องจากอาจเป็นโอกาสเข้าถึงความรู้และเทคโนโลยีระดับสูง รวมทั้งทรัพยากรล้ำค่าอื่นๆจากอารยธรรมต่างดาวที่เป็นมิตรและเต็มใจแบ่งปัน จนอาจนำไปสู่ภาวะวิกฤตในเวทีการเมืองโลกหรือแม้แต่สงครามได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามงานวิจัยชิ้นล่าสุดไม่เห็นด้วยกับงานวิจัยของปี สองพันยี่สิบ ตรงที่ว่า สภาพการเลวร้ายที่ชาติมหาอำนาจเข้าต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงช่องทางสื่อสารกับเอเลี่ยนนั้น ถือเป็นสภาพการเดียวที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ งานวิจัยล่าสุดของศาสตราจารย์ไรท์และคณะมองว่า ยังมีสภาพการอื่นๆอีกหลายแบบที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต หากมนุษย์สามารถจับสัญญาณสื่อสารจากเอเลี่ยนได้จริงพวกเขาไม่เชื่อว่าชาติมหาอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติที่มีความเป็นประชาธิปไตยจะสามารถปกปิดและผูกขาดการติดต่อกับเผ่าพันธุ์ทรงภูมิปัญญาต่างดาวเอาไว้ได้ งานวิจัยของศาสตราจารย์ไรท์ให้เหตุผลในเรื่องนี้ว่า เนื่องจากโลกของวิทยาการตะวันตกนั้นเชื่อมต่อและบูรณาการเข้าด้วยกันอย่างเหนียวแน่นและซับซ้อน ด้วยเครือข่ายความร่วมมือต่างๆที่ไม่อาจแยกขาดออกจากกันซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้สภาพการต่อสู้แย่งชิงช่องทางสื่อสารกับต่างดาวเกิดขึ้นได้ หากบรรดาผู้นำประเทศต่างๆและคนในแวดวงวิทยาศาสตร์มีความโปร่งใสแบ่งปันข้อมูลสู่ประชาชนอย่างเพียงพอ การปิดกั้นสถานที่วิจัยเกี่ยวกับเอเลี่ยนโดยล้อมรั้วรอบขอบชิดแน่นหนาและวางกำลังทหารรักษาการยิ่งทำให้ผู้คนสงสัยและปักใจเชื่อว่า กำลังมีบางสิ่งที่จะนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ระดับพลิกโลกเกิดขึ้น ส่งผลให้มีการใช้สายลับสืบหาความจริง และการหักเหลี่ยมเฉือนคมทางการเมืองเพื่อแย่งชิงข้อมูลกันในที่สุด